สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันทำรั้ววันที่เท่าไหร่แล้วช่างวาทำกี่วันแล้ว
3
ทำ3วันแล้วนะคะ วันที่1มามัดเหล็กเตรียมไว้วันที่2เทคานเมื่อวานนะคะ เทคานวันนี้วันที่3นะ
มีนับเข้ามาคนเดียวนะถ้านับเข้ามาคนเดียววันที่4ได้นี่
โอ้อันนั้นไม่ต้องนับไม่ต้องนับไม่ต้องนับ
ไม่ได้นับแล้ว
เดี๋ยวเขาว่าไม่เก่งทำหลายวันทำได้แค่นี้เดี๋ยว FC ว่าไม่เก่งนะ
เข้ามาเบิ่งหน้างานซื่อๆมื้อนั้นเว้ย <laughs> ไม่เอาขี้โกง
<laughs> วันนั้นเป็นวันที่มาด
มาเลู่นมาเล่น
สถานที่ใช่ไหม
มาเล่น
เออมาประเมินมาประเมิน
ใช่
ช่องนี้ทำไมไม่ทำอ่ะ
ใจเย็นๆ
เหรอ ช่องนี้ยังไม่ทำ ที่เราจะยาวไปถึงข้างโน้นนู่นนะเหลืออีกหลายเมตรอยู่ค่ะ ก็น่าจะตรงหลุมโคลนตรงนู้นแหละเหลืออีก สัก10 เมตรได้อยู่10 กว่าเมตร แต่ว่าเรามีงบเท่านี้ทำเท่านี้ก่อน กลางคืนเขาก็ไปกรีดยางนะคะ นี่ช่างวา ตอนไปซื้อของเมื่อกี้นะ ได้ยินเพลงไหมพี่ลมพร ตึกนั่นไอกระสางตึกนี่ไอกระสางนึกถึงเธอ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ยินเพลงนี้นานแล้วไหมพี่ลมพร <laughs>
เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าตึกนั่นไอกระสางตึกนี่ไอกระสาง <laughs> แค่นี้เราก็เลยนึกถึงเธอ <laughs> เราจะทำกำแพงเปลือยไว้แบบนี้ก่อนนะคะไว้มีตังค่อยฉาบ แล้วก็จะทำในบ้านก่อนวันนี้แม่สาไปซื้อ วัสดุทำเคาน์เตอร์ครัวมาเป็นกระเบื้องแล้วก็กระเบื้องปูพื้นห้องน้ำนะคะ ซิงค์ ล้างจานแล้วก็ เขาจะเรียกอะไรที่มันเป็นประตูเล็กๆข้างล่างอ่ะ
กระเบื้องที่10ซื้อมากระเบื้อง60ซื้อมาจากกล่อง
4 กล่อง
4หรือ3
3เหรอประมาณนั้นแหละ
เป็น3กล่อง
3 กล่อง เขาคำนวณให้ เราบอกว่า เราจะทำแบบนี้แบบนี้2 เมตร 50 2 เมตร 50เป็นตัว L แล้วก็ ใส่เตาแก๊สแล้วก็ซิงค์เขาก็วัดความยาวซิงค์ล้างจานให้ จริงๆแล้วเราถามมาดิ้งว่าดิ้งเอาแบบที่วัด มันไม่ดีเหรอลูก ให้ช่างวาทำแบบเป็นอ่างแล้วก็ปูกระเบื้องเอา ดิ้งบอกไม่เป็นไร <laughs> แม่เป็นไร อย่ามายุ่งกับดิ้งดิ้งเป็นคนล้างจาน
แล้วสรุปได้เอาอ่างซึ้งไหม
เอาอ่างเอาซิงค์ ต้องยอมแหละเราไม่ได้ล้างเนาะ
ทำไมไม่เอาอยู่ที่ถูกซุปเปอร์นะกระมังสีดำๆอ่ะ
เราเอากระมังแบบ20 บาทมาทำได้ไหม
เออ
เอากระมังมาแล้วก็ทำหลุมให้เนาะ
นี่ดี
ก็น่าจะได้อยู่นะ
นี่สีดำก็แปลกด้วย
ทำไมไม่พูดตอนยังไม่ไปซื้อเนี่ย กระมังสีดำสีแดงอะแม่ทุกอย่าง20 บาทเนาะแล้วทำเป็นหลุมให้เนาะ
อืม
ประหยัดดีอยากได้ใหญ่แค่ไหน วันนี้ทำได้2ล็อกนะคะ ล็อกที่3เขาอาจจะทำได้อีก2ล็อกหรือทำได้4ล็อก อ๋อมี FC ถามว่าตรงนี้นะคะ ความกว้างเท่าไหร่ความกว้างระหว่างเสาเท่าไหร่นะคะความกว้าง2 เมตรนะคะวันนี้แม่สาถามช่างวาให้แล้วนะ เนี่ยนะ กว้าง2 เมตรนะคะ ทั้งหมดที่แม่สาทำรั้วก็คือ30 เมตรนะคะฝั่งเนี้ยตรงนี้คือ30 เมตร นู่นแม่สาไปซื้อของมา เพิ่งมาถึง วันนี้ช่างวามากับ ไอ้มอสหรือว่าเจ้ามอสนี่แหละค่ะ ที่เรียกไอ้มอสนี่เป็น ญาติกันเจ้ามอสเป็นหลาน หลานช่างวาด้วยหลานแม่สาด้วยแม่เขาก็เป็นญาติกัน
หนาวไหม หนาวเนาะ
เพื่อนกัน กินอะไรก็กินด้วยกัน แม่สาเป็นคนมีน้ำใจมากนะคะซื้อกาแฟมา1 แก้ว เอามาเทแบ่งกัน
น้ำใจหรืองก
<laughs> ช่างวาบอกแทนที่จะซื้อมา2 แก้วซื้อมาแก้วเดียวแล้วมาแบ่งกันแล้วเรียกน้ำใจ
ผมว่างก
<laughs> นี่เรามีน้ำใจขนาดนี้ยังจะมาบ่นนะ ซื้อกาแฟมาแก้วหนึ่ง
หยอกหยอก
มาแบ่งกันกินค่ะ วันนี้เจ้ามอสผสมอีก1กะละมังนี้น่าจะ5 โมงหมดไหมช่างวา
น่าจะ
น่าจะพอดี กลับไปนี่
ไม่ถึงมั้ง
4 โมงครึ่ง
เออ
ประมาณอีกชั่วโมงนึงเนาะ เย็นนี้ต้องกลับไปพักผ่อนกรีดยางอีก
ถ้าได้พักผ่อนนะ
ได้พักผ่อนหรอก <laughs> โชคดีที่ฝนไม่ไล่ตูดนะ
2 โมงเข้าเลย ดีกรีดไฟ
<laughs> มันใกล้หน้าหนาวแล้วก็ดีหน่อย
ไม่เข้า
หน้าฝนนี่ วิ่งจนขาขวิด ซ้ำกรีดแล้วไม่ได้อีกเนาะ
อืม
วิ่งเหนื่อยแล้วไม่ได้อีก
เสียดาย
เสียดาย เสียกำลังกายด้วย
อยากออกไปกรีดแต่มันไกลด้วย ถ้าช่วงนี้ดีหน่อย
ช่วงนี้ก็ดีหน่อย แต่ว่าราคามันก็ ยังดีที่อยู่30อะเนาะ
อืม
แค่อยู่ให้เรา30ก็ดีละ ตอนที่เรามีชมพู่อะกิโลละ17 บาท 16 บาทโคตรท้อเลย แล้วรับจ้างกรีดด้วยได้แบ่งให้เจ้าของสวนอีก
เห็น แม่ค้าที่มารับซื้อพูด เหมือนมันยางมันจะขึ้นนะ
อืม
เพราะว่าเขาปิดด่านในยางมันเข้ามาจาก
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ได้
อืม
พวกยางพวกมันพวกนี้มันจะขึ้น
อืม ดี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  รู้งี้น่าจะปิดตั้งนาน <laughs> พวกเราได้มีตังค์กันบ้างเนาะ
อืม
อย่างน้อยๆก็ให้ได้พอค่ากับข้าวหน่อย วิ่งฝนก็ให้ได้มีแรงหน่อย
เมื่อคืนดีหน่อยกรีดอย่างเดียว เจ็บไหล่
อ๋อ ก็เลยได้พัก นี่ มาอยู่ที่นี่สบายใจจังเลย มันเย็นกว้างด้วยค่ะ แล้วมี <laughs> อันนี้คือ อานิสงส์จากบ้านอาแดงนะคะ เราก็จะมีร่มมะม่วงฟรี เราก็จะได้ร่มฟรี <laughs> เรามาอยู่ที่หลังต้นไม้อะไรก็ไม่มี นี่ เราได้ร่มไม้ฟรีค่ะ กำแพงเสร็จเราก็จะเอาปูเสื่อมาปูตรงนี้แหละ ตรงกองอิฐนั่นแหละ เอาโต๊ะมาตั้ง เราได้ร่มไม้ฟรีค่ะ ช่วงเย็น ก็จะตะวันตกประมาณเนี่ย ทางหลังช่างวาเนี่ยค่ะ ตะวันตกฝั่งนี้นะคะ แล้วตอนเช้าตะวันขึ้นโน่นน่ะ ตรงหน้ารถไม้สาโน่นนะคะ ตะวันขึ้นฝั่งโน้น ต้นยูคาโน่นค่ะ บรรยากาศก็สบายๆ นอนฟังเสียงรถไป มีที่จอดรถสบาย สาธุขอให้เสร็จไวๆ
อะไรนะ
<laughs> แอบมีความสุข สาธุขอให้เสร็จไวๆ ขอให้มีตังค์ทำบ้านทำเสร็จไวๆ ไม่ได้ขายของ 2-3 วันแล้ว พรุ่งนี้พาดิ้งไปสอบแล้วค่ะ พาดิ้งไปสอบ ทำใบขับขี่นะ สาธุขอให้ผ่านแล้วก็เรียบร้อยผ่านไปด้วยดี
ผ่านอยู่แล้วเลย
ขอให้ดิ้งเก่งๆ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่างวากับเจ้ามอสด้วยค่ะ นี่หลานช่างวานะคะ มีเด็กใหม่มาแล้ว เด็กใหม่ที่เก่าแล้วนะคะ ส่วนเท่ก็ไปกับพ่อนะคะ เท่กับทิวก็เป็นลูกพี่วีก็ไปกับพ่อค่ะ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ